กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเปิดโรงพยาบาลสนามณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเพื่อรับมือกับสถานการณ์โควิด -19 โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์ศิริฤกษ์ทรงศรีวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานเปิดพร้อมตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ โอกาสนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ศิริฤกษ์ได้กล่าวว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ขณะนี้นับว่าได้เข้าสู่การระบาดรอบใหญ่โดยเหตุนี้การดำเนินงานเพื่อให้แน่ใจว่าประเทศมีสถานพยาบาลที่สามารถรองรับผู้ป่วยมีที่พักที่จะดูแลผู้ป่วยติดเชื้อจึงเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งปัจจุบันกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้มีการขยายจำนวนเตียงเพิ่มเติมเพื่อพร้อมรองรับกับผู้ป่วยจำนวนกว่า 12,000 เตียงโดยปัจจุบันรับผู้ป่วยไปแล้ว20%และคงเหลือรองรับได้อีกถึง80%พร้อมทั้งยังมีระบบรองรับการส่งต่อผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงไปยังโรงพยาบาลหลักอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพทั้งนี้โรงพยาบาลสนามภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนับว่าเป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่ได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมซึ่งคาดว่าจะสามารถรองรับผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีและพื้นที่ใกล้เคียงได้อย่างเพียงพอ
สำหรับที่มทรธัญบุรีก็ได้ดำเนินการตาม นโยบายนะครับของกระทรวงอวที่จะจัดตั้งให้มีโรงพยาบาลสนามพร้อมดำเนินการในทั่วประเทศสำหรับที่ ปทุมธานีที่ธัญบุรี จะเป็นเรื่องสำคัญมากด้วยนะครับเพราะว่าผู้ติดเชื้อจำนวนมากขณะนี้อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ดังนั้น สิ่งที่ดำเนินการอยู่ก็จะช่วยทั้งดูแลผู้ติดเชื้อของปทุมธานีแล้วก็ช่วยแบ่งเบา ภาระของทางกรุงเทพมหานครด้วยครับ
ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้เปิดเผยว่าทางมหาวิทยาลัยได้แจ้งขอรับการสนับสนุนที่นอนไปยังสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเนื่องจากยังขาดแคลนที่จะนำไปใช้ในโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับกับผู้ป่วยโควิด -19 ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจึงได้ส่งมอบนวัตกรรมชุดที่นอนยางพาราให้แก่ทางมหาวิทยาลัยทำให้ทางมหาวิทยาลัยมีความพร้อมในการรองรับผู้ป่วยโควิด -19 ได้อย่างเต็มที่
ตั้งแต่เราได้รับนโยบายจากกระทรวงอวมานะครับ เรามองเห็นว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่จะต้องตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินนะครับ ในการจัดเตรียมต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสิ่งใหม่สำหรับเราก็ยังขาดในบางสิ่งหลาย ๆ อย่าง ซึ่งก็ได้โทรประสานกับทางท่านนายกอบจนะครับ ท่านตอบให้ทันทีเลยนะครับ เรามีเตียงเราไม่มีที่นอนนะครับ เราขอไปที่ทางกระทรวงอวทางผู้อำนวยการวชนะครับ จัดมาให้วันเดียวจัดมาให้เลยนะครับ100 ชุดพร้อมทันทีเพราะฉะนั้นเรา set up เพียงวันเดียวเนี่ยสามารถเตรียมการได้พร้อมในการเตรียมการส่วนอื่นๆนะครับ ทางโรงพยาบาลคลองหลวง แล้วก็ ทางสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนั่นก็คือเรามีความพร้อมอย่างเต็มที่นะครับ
สำหรับโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีในเบื้องต้นสามารถรองรับผู้ป่วยโควิดได้จำนวน 100 เตียง ซึ่งการดำเนินงานของโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ถือว่าได้ดำเนินการตามคำแนะนำของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของความปลอดภัยทั้งระบบตัวอาคารระบบจัดการของเสียการจัดการอากาศบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่คอยควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดรวมทั้งมีการจัดโซนนิ่งต่างๆอย่างเหมาะสมเพื่อไม่ให้มีการแพร่เชื้อออกสู่ภายนอกหรือแพร่ระบาดไปในชุมชนภายนอก